เคยไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนชีวิตกำลังติดกับดักบางอย่าง เหมือนทุกอย่างรอบตัวมันถาโถมเข้ามา จนบางทีเราก็แอบถามตัวเองเบาๆ ในใจว่านี่เรากำลังเดินไปทางไหนกันแน่ ความรู้สึกนั้นมันหนักอึ้งอยู่ข้างในเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ในช่วงเวลาที่หัวใจผมเหมือนโดนบีบอัดให้เหลือแค่ก้อนเล็กๆ ผมก็ได้เปิดหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือที่มีชื่อว่า Man's Search for Meaning ของคุณหมอ Viktor Frankl คุณหมอท่านนี้เป็นจิตแพทย์ที่รอดชีวิตจากค่ายกักกันของนาซี ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คุณลองจินตนาการดูนะครับ ในสถานที่ที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรม ที่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างของความเป็นคนถูกพรากไปหมดสิ้น ทั้งอิสรภาพ เกียรติยศ ทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งความหวัง แต่ในความมืดมิดนั้นเอง มันมีย่อหน้าหนึ่ง ประโยคหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ ที่สว่างวาบขึ้นมาในใจผม เหมือนกับได้เจอทางออกของอุโมงค์ชีวิต ประโยคนั้นไม่ได้พูดถึงการต่อสู้เพื่ออิสรภาพทางกายภาพ แต่พูดถึงอิสรภาพที่ไม่มีใครพรากไปจากเราได้เลย นั่นก็คือ อิสรภาพที่จะเลือกทัศนคติของเราในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่ประโยคธรรมดา แต่มันคือการสั่นสะเทือนไปถึงจิตวิญญาณเลยครับ ลองคิดดูนะครับ ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดเท่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ ที่ซึ่งชีวิตแต่ละวันคือการเอาตัวรอดจากความตาย คุณหมอแฟรงเคิลกลับพบว่าสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ และไม่มีใครสามารถยึดไปจากเราได้เลย ก็คือ พลังในการที่เราจะเลือกตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไร มันคือการรู้ตัวว่าแม้โลกภายนอกจะควบคุมไม่ได้ แต่โลกภายในของเรานั้น เราคือผู้ควบคุมสูงสุด เรามีอำนาจเต็มที่ในการเลือกว่าจะเป็นอะไร จะรู้สึกอย่างไร จะตีความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราอย่างไร นี่แหละครับ คือแก่นแท้ของ self awareness หรือการตระหนักรู้ในตัวเองอย่างแท้จริง การรู้ว่าเรามีพลังที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ภายใน ที่สามารถสร้างความหมาย และแม้กระทั่งกำหนดทิศทางชีวิตของเราได้ แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก บางคนอาจจะสงสัยว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกฎแรงดึงดูด หรือพลังจักรวาลล่ะ ผมว่ามันเกี่ยวกันอย่างลึกซึ้งเลยครับ เพราะเมื่อเราเลือกทัศนคติที่ดี เมื่อเราเลือกที่จะมองหาความหมายแม้ในความเจ็บปวด เมื่อเราเลือกที่จะเชื่อในศักยภาพของตัวเอง นั่นเท่ากับว่าเรากำลังส่งคลื่นพลังงานที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนาออกไปสู่จักรวาล มันไม่ใช่แค่การนั่งคิดบวกเฉยๆ แต่คือการลงมือเป็น ในแบบที่เราต้องการให้โลกเป็น เราเลือกที่จะเป็นผู้สร้างความหมายให้กับชีวิตของเรา ไม่ใช่เป็นเหยื่อของสถานการณ์ ผมเชื่อว่าความหมายของชีวิตไม่ได้รอให้เราไปค้นพบที่ไหนไกล แต่มันถูกสร้างขึ้นในทุกย่างก้าวที่เราเลือกเดิน ในทุกความคิดที่เราเลือกคิด และในทุกการตอบสนองที่เราเลือกทำ คุณหมอแฟรงเคิลพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า มนุษย์มีศักยภาพในการค้นหาความหมายจากทุกข์ทรมานได้ และการค้นพบนั้นเองที่ให้พลังในการมีชีวิตอยู่ต่อ แม้ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังที่สุด แล้วสำหรับคุณล่ะครับ อะไรคือสิ่งที่คุณไม่สามารถพรากไปจากตัวเองได้เลย อะไรคือพลังภายในที่คุณจะเลือกใช้เพื่อสร้างความหมายให้กับชีวิตของคุณในวันนี้ ลองใช้เวลาสักครู่ไตร่ตรองคำถามนี้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าคำตอบที่ได้จะเป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางคุณไปข้างหน้าเสมอ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณได้ค้นพบพลังและทิศทางที่แท้จริงในตัวเองครับ